สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมาแบบใหม่ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำตำขนมจีน หรือว่าตำข้าวปุ้นนั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์วัตถุดิบห้ามก็เตรียมมาเรียบร้อย ก็จะมีผักชีฝรั่งนะทุกคน กระเทียม หอมแดง มะนาวที่เพิ่งเก็บ แต่ว่าล้างแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตำกันเราจะมาใส่พริกกันนะคะ ใส่ไปเลย จริงๆจะใส่พริกสดผสมพริกแห้งก็ได้ ปนกับพริกแห้งก็ได้ แล้วก็จะใส่กระเทียม ไม่รู้ว่ามีใครใส่ไหม อยากกินแบบใดเฮาก็ใส่แบบนั้น เพราะว่านี่มันเป็นสไตล์ของยุโรป ล้อเล่นนะคะ เฮาคงจะตำบนนี้บ่ได้เพราะว่ามันโยก เดี๋ยวเราจะเอาไปตำข้างล่างกัน เรียบร้อย มาเราจะเอาขนมจีนใส่นะคะทุกคน ขนมจีนกินแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น แต่ว่าแนะนำอย่าใส่เยอะนะคะ แค่นี้พอ กินบ่เบิด ใส่ผักชีฝรั่งไปเลย ใส่มาเรียบร้อยผสมกันมา เราจะเทเลย ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน สูตรเด็ดของเราก็คือปลาร้านั่นเอง จากนั้นเราก็จะมาคนกันนะคะ ว้าว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อื้อหืออืมแซ่บ ต้องกินกับข้าวด้วย โอ้โห เบิ่งหน้าสุดยอด ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะทำตำขนมจีนกินก็ไปลองทำกันเนาะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ